การสนับสนุนของคุณช่วยสร้างสรรค์ ผลงานให้กับเราได้
พิษรักรอยจูบแห่งเมืองปรากนกรนักศึกษาจากเมืองไทยเดินทางมาถึงกรุงปรากในปี 1973 ท่ามกลางความขัดแย้งของยุคสงครามเย็นและแฟชั่นฮิปปี้ที่เริ่มจางหายอยู่สถาปัตยกรรมกอธิกที่นี่ดูครึ้มขลังและลึกลับราวกับมีเรื่องเล่าซ่อนอยู่ทุกมุมตึก คืนหนึ่งท่ามกลางความหนาวเย็นของเดือนตุลาคมนกรสวมเสื้อโค้ทผ้าวูลตัวยาวกำลังนั่งจิบไวน์แดงในร้านกาแฟบรรยากาศเก่าแก่ที่เปิดเพลงแจ๊สคลอเบาเขาก็ได้พบกับเธอเอลีนาเธองดงามเกินกว่านางแบบบนปกนิตยสารโวผมสีดำขลับยาวสลวยดวงตาสีเขียวกระจ่างราวกับมรกตและริมฝีปากอิ่มสีแดงสดที่ตัดกับผิวขาวผ่องเธอสวมชุดเดรสสอยาวผ้ากำมะหยี่สีแดงเข้มที่ดูหรูหราเกินยุคสมัยเอลีนาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ดึงดูดคุณดูเหงาเหมือนบทเพลงที่กำลังจะจบลงเลยนะนักเดินทางชาวตะวันออกเสียงของเธอทุ้มนุ่มนวลและเย้ายวนนกรเหมือนถูกมนต์สะกดเขายื่นบุหรี่ให้เธอจุดหนึ่งมวนและเริ่มบทสนทนาที่ยาวนานกับเธอนกรตกหลุมรักเอลีนาในทันทีความลึกลับและความโดดเดี่ยวในแววตาของเธอคือแม่เหล็กที่ดึงดูดเขาอย่างไม่อาจต้านทานได้ความสัมพันธ์ของทั้งสองดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเป็นไปตามแบบฉบับความรักของยุค 70 พวกเขาใช้เวลาในบาร์มืดสลัวฟังเพลงดิสโก้ในคลับที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินและเต้นรำด้วยกันอย่างใกล้ชิดนกรรู้สึกว่าความรักของเขามีต่อเอลีนาช่างบริสุทธิ์และลึกซึ้งราวกับรักแรกในวัยหนุ่มแต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความเร่าร้อนและลุ่มหลงที่ควบคุมไม่ได้ฉันไม่เข้าจังหวัด ทำไมคุณถึงงดงามและโดดเดี่ยวได้ในเวลาเดียวกันนกรกระซิบกับเธอขณะจูบกันใต้แสงจันทร์เพราะฉันมองเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็นและฉันรักสิ่งที่ไม่มีใครกล้าแต่ต้องอย่างเช่นคุณเอลีนาตอบพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นรัวทุกครั้งที่เธอแตะต้องเขานกรรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่วิ่งผ่านร่างกายแต่เขาก็คิดว่ามันเป็นเพียงเสน่ห์ที่ลึกลับของชาวยุโรปตะวันออก คือหนึ่งในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของนกรที่อบอวลไปด้วยกลิ่นธูปและกลิ่นน้ำหอมซินนาบาร์ของเอลีนาพวกเขาสารภาพความรักต่อกันอย่างลึกซึ้งความสัมพันธ์ทางกายของพวกเขาทั้งดูเดือดและอ่อนโยนในช่วงเวลาแห่งความสุขนั้นนกรไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเขากำลังก้าวเข้าสู่กับดักแห่งความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 1974 นกรจะต้องเดินทางกลับประเทศไทยเขาและเอลีนาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องแยกจากกันคืนสุดท้ายของพวกเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและบทเพลงที่เปิดซ้ำไปซ้ำมาเอลีนาผ่านก่อนไปที่หลุมศพเก่าแก่แห่งหนึ่งที่เธอเรียกว่าสวนสวยของเธอเธอกอดเขาไว้แน่นริมฝีปากของเธอเลื่อนลงมาที่ซอกคอของนกลอให้ฉันได้ลิ้มรสคุณเป็นครั้งสุดท้ายเธอที่รักของฉันเธอกระซิบเสียงหวานราวบทกวีนกรรู้สึกถึงความเจ็บปวดอันเฉียบพลันที่ต้นคอตามด้วยความรู้สึกชาและมึนงงที่น่าอัศจรรย์เขาคิดว่ามันเป็นเพียงรอยจูบที่ดูดดื่มและรุนแรงตามสไตล์ของเธอเขาเห็นรอยสีแดงจางๆที่คอของตนเองแต่ก็ไม่ทันได้เอะใจเพราะความรักทำให้เขาตาบอดในเช้าวันรุ่งขึ้นนกรเดินทางไปยังสนามบินพร้อมห่อผ้าไหมสีแดงที่เอลีนามอบให้เขารู้สึกอ่อนเพลียอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนั่นคือสิ่งที่เขาไม่รู้เอลีนาได้มอบของขวัญแห่งชีวิตนิรันดร์ให้เขาแล้วเธอเลือกที่จะส่งต่อคำสาปเพราะเธอรักเขามากเกินกว่าจะปล่อยให้เขาแก่ตายไปตามลำพังเธอไม่ต้องการให้เขาเป็นแค่รักแรกที่หายไปแต่เป็นคู่รักที่จะอยู่กับเธอไปชั่วนิรันดร์แม้ว่าพวกเขาจะอยู่กันคนละทวีปก็ตาม กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย นกรกลับมาถึงกรุงเทพ บ้านเมืองยังคงเต็มไปด้วยเสียงเพลงร็อกและภาพโปสเตอร์หนังของมิตรชัยบัญชา แต่สำหรับนกรอ ทุกอย่างดูมืดมัวลงอย่างน่าประหลาด เขาเริ่มใช้ชีวิตในยามค่ำคืนมากขึ้นเพราะเขาไม่สามารถทนแสงแดดจัดได้อีกต่อไป เขาสะสมแผ่นเสียงแจ๊สเก่าๆ ในความมืดของห้อง และเขียนจดหมายรักหาเอลิน่าที่ไม่เคยได้รับการตอบกลับ คืนหนึ่งนกยืนอยู่หน้ากระจกในห้องนอนที่ร้อนอบอ้าวของเขา เขากำลังจะโกนหนวด แต่ก็ต้องปล่อยมีดโกนลงพื้นด้วยความตกใจ ฟันเขี้ยวของเขาแหลมคมผิดธรรมชาติ เลือดจากบาดแผลเล็กๆ ที่แก้มจากการโกนหนวดกระตุ้นความกระหายอันบ้าคลั่งในตัวเขา ภาพในกระจกไม่ใช่นกรคนเดิม แต่เป็นแวมไพร์ผู้สง่างามและอันตราย เขานึกถึงจุมพิตสุดท้ายของเอลีนามันไม่ได้เป็นเพียงรอยจูบ แต่เป็นรอยกัด ความรักที่แสนโรแมนติกในยุโรปได้กลายมาเป็น ฝันร้ายแห่งการดำรงอยู่ ในเอเชีย นกระตระหนักว่าเขาจะไม่มีวันแก่ไปตามเวลา เขาจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์อย่างโดดเดี่ยว และหิวโหย เขาตัดสินใจสวมเสื้อคลุมสีเข้มตัวโปรด เดินทางออกจากบ้านในคืนเดือนมืด แสงไฟนีออนของกรุงเทพ ยามค่ำคืนสว่างจ้าเกินไป แต่ความหิวโหยในอกมันเรียกร้องมากกว่า ผีดูดเลือดคนแรกที่ตื่นขึ้นในประเทศไทยในช่วงกลางทศวรรษ 70 กำลังจะเริ่มออกล่า ด้วยหัวใจที่แตกสลายจากรักแรก และริมฝีปากที่กระหายเลือด
นกรเดินทางไปปรากในปี 1973 และตกหลุมรักแวมไพร์สาวชื่อเอลีนา ซึ่งได้มอบ จุมพิตสุดท้าย ที่เป็นรอยกัดส่งต่อความเป็นแวมไพร์ให้เขา ก่อนที่นกรจะกลับมาตื่นขึ้นในฐานะผีดูดเลือดคนแรกในกรุงเทพ ยุค 70 ด้วยหัวใจที่แตกสลายและความกระหายเลือด